สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนหอพัก แอล เอส พี School ครับ
วันนี้พวกเราจะมาตอบคำถามที่คิดว่าหลายๆคนที่สนใจหอพักโรงเรียนของเรานะคะ จะต้องอยากรู้และคำตอบในคลิปนี้ก็จะช่วยคลายข้อสงสัยให้กับทุกคนได้อย่างแน่นอนค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเริ่มตอบคำถามกัน เดี๋ยวขอบอกข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวกับหอพักโรงเรียนเราก่อนค่ะ หอพักโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนามี สอง ที่ด้วยกันค่ะ โดยที่แรกนะคะก็คือหอพักนักเรียนหญิงซึ่งตั้งอยู่ภายในโรงเรียนเราค่ะ หนึ่งห้องจะมีรูมเมท สองถึงสาม คน มีพื้นที่ส่วนกลางให้ได้ใช้ร่วมกัน มีคุณครูคอยดูแลและระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนหอพักที่สองนะครับก็คือหอพักชาย เป็นหอพักนอกโรงเรียนตั้งอยู่ที่ Go Residence ซึ่งห่างจากโรงเรียน สิบ กิโลเมตรครับ มีพื้นที่ส่วนกลางคุณครูดูแลหอพัก แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัย เรียกว่าเหมือนกับทางหอพักหญิงเลยครับ จะแตกต่างกันที่วิธีการเดินทางอย่างเดียว ซึ่งจะเดินทางด้วยรถบัสรับส่งทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเข้าสู่ช่วง คิว แอนด์ เอ แอล เอส พี Dormitory กันดีกว่า
เย้
คำถามข้อแรกครับทำไมถึงเลือกมาอยู่หอพักโรงเรียน เอาเป็นว่าเริ่มที่ผมก่อนดีกว่า จริงๆผมเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่สะดวกไปรับไปส่งทั้งเช้าและเย็นก็เลยเลือกมาอยู่ที่หอพักนี้ อยู่ได้ประมาณกำลังเข้าสู่ปีที่หกแล้วครับ ก็ happy มาตลอดเรียกได้ว่าเป็นบ้านหลังที่สองเลย
จะคล้ายๆกับเพื่อนเลยครับ ก็คือพ่อกับแม่ไม่สะดวกมาส่งเนาะก็อยู่ด้วยกันกับคีนมา ห้า ปีแล้วฮะทุกอย่างโดยรวมดีไปหมดเลยครับ
บ้านแซงอยู่ไกลนะคะ ก็พ่อแม่ไม่สะดวกมารับมาส่งด้วย ก็เลยอยู่หอค่ะ แล้วก็เข้าสู่ปีที่หกแล้วเหมือนกัน ก็อยู่กับพิชชี่ค่ะ มีความสุขดี
เข้าสู่คำถามที่สองค่ะ รีวิวการมาอยู่หอพักของตัวเอง กิจวัตรประจำวันของนิชี่ก็คือตื่นเช้า บอกเลยว่าไม่เคยลงสายนี่เป็นยังไง แล้วก็มาเรียนแล้วก็กลับขึ้นหอพัก นี่ชอบอยู่บนหอพักมากเพราะว่ารู้สึกว่าฟินสบายค่ะ นั่งเรียนอะไรอย่างงี้ นั่งเรียนกับเพื่อนแชร์กัน แล้วก็บางทีที่แบบเรียนแล้วแบบเฮ้ยเหนื่อยจังอะไรอย่างงี้ ก็มีมาเล่นกิจกรรมของหอพักด้วย มีทั้งแบบร้องคาราโอเกะเล่นบอร์ดเกมต่างๆ เยอะมากเลยสนุกมากค่ะ หอพักนะคะมีอาหารให้ทั้งหมด สอง มื้อด้วยกันก็คือมื้อเช้าแล้วก็มื้อเย็น และตอนเย็นเนี่ยถ้ายังกินไม่จุใจเนี่ยก็สามารถสั่ง Delivery นะคะมาได้ถึง สองทุ่มเลย
ส่วนของแซงนะคะก็จะคล้ายๆกับของกิจเลยค่ะ ก็คือพวกเราเป็นศิลปิน T-pop เนาะก็คือจะต้องมีการซ้อมหลังเลิกเรียน ซึ่งก็เลิกดึกกันเกือบทุกวันเลยค่ะ ก็กลับหอมาก็จะมีคุณครูที่คอยดูแลเรานะคะ แล้วก็คอยเช็คชื่อให้เรา และแจ้งผู้ปกครองให้ทราบในทุกๆวันด้วยค่ะ ว่ากลับกี่โมงออกจากหอกี่โมง เพื่อให้ครอบครัวอุ่นใจค่ะ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือมีเวลานอนมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะตื่นเจ็ดโมงตรงได้ เพราะว่าเราสามารถแค่เดินลงมาแล้วก็ถึงโรงเรียนเลย เพราะงั้นก็ไม่ต้องตื่นเช้าแล้วก็เดินทาง
โอเค
ในส่วนของคีนครับ ช่วงนี้คีนก็จะค่อนข้างหัวหมุนกับการอ่านสอบ เพราะว่าก็จะม หก แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะถึงฤดูการสอบ final แล้ว ก็จะอ่านหนังสือเครียดมากในหอพักก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมกับการเรียนรู้มากมี facility ดีๆอะไรเงี้ยครับรวมถึงเวลาที่แบบเครียดมากๆอย่างนิชี่นิชี่ก็จะอาจไปเล่นกิจกรรมหลังเลิกเรียนแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องแบบอยากมีคนให้คำปรึกษาหรือรับฟังเรานะก็มีคุณครูที่รับฟังเราได้มี consult คุณครูที่คอยให้คำปรึกษาหรือรับฟังเรา
ในส่วนของกิจนะครับก็วันไหนที่เราไม่ได้มีไปซ้อมเนี่ยก็จะมีการออกมาทำกิจกรรมหอพักบ้าง อย่างเช่น ที่นึกออกเลยก็คือเอ่อการออกกำลังกายครับ จะมีเล่นแบดมินตันบ้างแล้วก็เล่นบาสบ้างครับ บอกเลยว่าเป็นการคลายเครียดรูปแบบหนึ่งที่สนุกมากๆครับ คำถามต่อมานะครับจะเป็นเหตุการณ์ประทับใจที่เกิดขึ้นที่หอพักครับ ส่วนของผมเองจะเป็นเรื่องตอนประมาณม สองม สามครับ ช่วงนั้นเราไปซ้อมเต้นนะแล้วก็กลับมาก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีอาการป่วย รู้สึกไม่สบายก็เลยบอกคุณครูหอพักไปครับ คุณครูก็รีบจัดแจงแล้วก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็ดูแลต่อครับ
สำหรับกิจกรรมที่คิดประทับใจครับจะเป็นกิจกรรมอำลาพี่ม หก ครับน้องๆเนี่ยหรือแล้วก็คุณครูช่วยกันจัดกิจกรรมอำลาให้พี่ๆม หก ที่กำลังจะจบในปีนี้เรียกได้ว่าแบบในกิจกรรมมันมีหลายๆอย่างมากทั้งอาหารหรือดนตรีนะอบอุ่นมากๆเลยครับ
ที่นิชีประทับใจเลยคือดนตรีในสวน กิจกรรมเกี่ยวกับดนตรีของทางหอพักค่ะ ก็คือเป็นการเปิดพื้นที่ให้กับนักเรียนหอพักได้แสดงความสามารถของตัวเองไม่ว่าจะร้องเล่นดนตรีต่างๆมากมายเลย
ก็สิ่งที่แซงประทับใจนะคะก็คือด้วยความที่แซงมีซ้อมเลิกดึกอะไรอย่างนี้ก็จะมีความเครียดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็อยากหาใครสักคนเพื่อรับฟังปัญหาของเรา ก็จะมีคุณครูที่คอยรับฟังเราตลอดเลยค่ะ ก็หนูขอบคุณคุณครูนะคะซึ้งใจมากๆ
คิดว่าสิ่งที่คินชอบที่สุดของหอพักเลยคือมิตรภาพครับว่าแบบเพราะว่าอยู่พูดจริงพูดจริงอยู่อยู่อยู่หอพักมาตั้งแต่ห้าปีก็จะมีแบบทั้งรุ่นพี่ที่จบไปแล้วหรือรุ่นน้องที่แบบกำลังจะขึ้นมาเรื่อยๆรู้สึกว่าเหมือนมันมี connection กันบางอย่างอยู่ว่าแบบเออเป็นเด็กหอเหมือนกันนะคุณเป็นเด็กหอเราเป็นเด็กหอมันแบบคุยกันง่าย
แซงชอบคุณครูที่หอพักแล้วก็เพื่อนๆที่หอพักมากๆเลยค่ะ คุณครูก็ส่วนตัวแซงแล้วเนี่ยแซงก็จะมีปัญหาชีวิตค่อนข้างเยอะในช่วงหนึ่งแซงก็จะไปคุยกับคุณครูแล้วคุณครูก็จะให้คำปรึกษาแซงอยู่กับแซงตลอด หลายชั่วโมงเลยก็คือเป็นคุณครูที่น่ารักมากๆค่ะ ส่วนเพื่อนๆที่แซงหมายถึงเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนร่วมหอพักหรือแม้กระทั่ง roommate แซงเองก็ช่วยรับฟังปัญหาแซงได้เหมือนกัน
นิชี่ extrovert นะ
อ่า
ติดเพื่อนติดเพื่อนก็รู้สึกว่าแบบเวลาอ่านหนังสือมันก็ไม่เหงา
ดีดี
มันก็มีเพื่อนแบบเรียนไปด้วยกันอะไรอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆคือคุณครูค่อนข้างที่จะน่ารักแบบมีอะไรหรือว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถขอความช่วยเหลือคุณครูได้ตลอดเลย
ใช่ครูเป็นกันเองมากๆครับ
ไปกันที่คำถามต่อไปนะคะ การที่เราอยู่หอพักเนี่ยให้อะไรกับเราบ้าง และเราโตขึ้นยังไงบ้าง เริ่มจากแซงนะคะ ก็รู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตคนเดียวเก่งขึ้นค่ะ แล้วก็มีระเบียบกับตัวเองมากขึ้น มีวินัยมากขึ้นค่ะ
มาของนิชิบ้างก็คือการที่เรามาอยู่หอพักเราไม่ได้มาอยู่คนเดียวเนาะเรามีสังคมที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ด้วยมีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องเพื่อนรูเมทต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้การปรับตัวเข้ากับสังคมที่เราอยู่ค่ะ
มองว่านอกจากสองเรื่องนี้เนี่ยยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับก็คือเรื่องการรับผิดชอบที่มากขึ้นเนาะเพราะว่าอย่างพวกเราสองคนอยู่หอพักชายตอนเช้าก็ต้องตื่นมาเพื่อขึ้นรถบัสให้ทันนะไม่งั้นจะตกรถแล้วก็ไปเรียนไม่ทัน
คินคิดว่าคินเห็นด้วยกับทั้งสามคนเลยคิดว่าจริงๆการอยู่หอพักเหมือนเราออกห่างจากคุณพ่อคุณแม่มามาอยู่ด้วยตัวเองอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับคนที่แบบเราไม่รู้จักมาก่อนเหมือนข้อหลักจริงๆของมันคือการที่เราที่เราได้ฝึกการดูแลตัวเองขั้นพื้นฐานเนาะขั้นพื้นฐานที่อนาคตเราก็สามารถไปแบบปรับใช้หรือว่าไปทำให้ชีวิตเรา happy ขึ้นได้ สุดท้ายแล้วฝากถึงคนที่กำลังตัดสินใจเข้ามาอยู่ที่หอพักโรงเรียนนะครับสำหรับใครที่บ้านอยู่ไกลหรือไม่สะดวกเดินทางไปกับหอพักโรงเรียนเลิร์นสาธิตพัฒนายินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
รับรองว่าที่นี่สะดวกสบาย ปลอดภัย และมีเวลาพัฒนาตัวเองมากขึ้นแน่นอนครับ
มาเรียนรู้ร่วมกันในสังคมเล็กๆ กับชาวหอพักไปด้วยกันนะคะ
พวกเราชาวนักเรียนหอพัก L S P School ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย